โอ้โกงคงนง
หลังกงของนง
ปึ๊บปึ๊บค่อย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 ขึ้นมามันเลิก
โอ้แน่แล้วแน่แล้ว
โอ้โอ้
ปลาแก้ววะ
ไม่แห้งแต่บาดนี่
หางปลาตัวนี้หน่อยนึง
ปวดลาย
มาโอ้ขอหาง
โอ้หาง
โอ้
จะไปกันอีกแล้วมึงจะไปกันอีกแล้ว
ไปใส่
กาฬสินธุ์ไปล่าปลาสวายบึก ไปอันนี้ไปแพร่เป้าหมายเลยแพร่ดัง แพร่ปลาส่งไปนิดตัวไอ้ายเพิ่นไปในบ่ได้เสีย
ไป
นี่ไอ้ายเพิ่นนี่
เป็นหยังก็บ่ได้
มันบ่หมาน คิดไปเห็นผู้สาวไปปลากินแล้วเอาขึ้นมาแล้วปล่อยลงน้ำมันใจบุญ
คนใจบุญกันเนี่ย
ขนาดต่อไปทีเดียวยังหมาเนาะ
ตอนนี้ เอ้ยเพิ่นก็สิไปเบิ่งนะว่าไปกันอยู่กันจังได
จะบอกฝากเนื้อฝากตัวน้ำเสียเลยจ้าร
อบนี้จ้างเด็กเอ็นนะ
อันนี้
เด็กเอ็นพ่อ
เล็กเอ็นกันแล้วแต่ผมมักผู้บ่มักเด้อครับเด้อ เล็กเอ็น เบิ่งแล้วก็ คันเป็นราคาก็สิบ่แพงนะครับเด็กเอ็นมัน
ได้กินผู้เดียว
มันหาสั่งกวนโมเลย
ไข่มังกรเป็นไง
เอาตักไข่มังกรขึ้นมา
กินก่อน
อ้าปาก
นี่แหละเมนูพิเศษไข่มังกร
อ้าปากอ้าปาก
นี่ได้ไข่ทั้งในนี่นะ
เออว่าไม่ไข่
ไข่อยู่ข้างใน
ไข่มังกร
อันนี้คือไข่มังกรนะคะไม่ใช่ไข่ไก่
มาฮอดแล้วครับ แพป๋าทรง นี่ทีมงานกำลัง ขนของลงเรือ เตรียมโตลงเบ็ด
ต้องไปแค่ไป
นะครับ
ถือ
เออ อ๋อมันมีไข่มันมีกันศาสตร์อยู่ เข้าก็มีกันศาสตร์อีกอยู่แล้ว ใส่ได้เลย
แค่เขาทุกคนก็หิวเขา อย่างที่มาหิวเนี่ยเราหิวเขาแล้ว
แค่ก็จะมีห้องน้ำ
ยาสองไฟ
นี่
ไปล่องอยู่ไป
เตาให้ ถังขยะ
สีม่วงอะไร
แล้วก็มีแนวตักปลาให้ครับ ยาส่องไฟใส่แพปลาเดอร์ เป็นแจ็ค
ดูที่เด็ดตัวอันเลย วิธีการปั่นเหยื่อครับปั่นเป็นรูปมือปลายังกิน ปั่นกลมๆงามบ่กิน
ใส่มือจังไดเป็นมือจัง
เป็นรูปมือครับเป็นรูปมือเห็นว่าเป็นรูปห้อยมือเป็นรูปมือแนวนี้ อันนี้เหยื่อหมูหมัก มันหมู เมื่อกี้มีผู้สาวมาแพ้หนึ่งอยู่ขาวอวบหลายนั่งนั่นแต่ไปน้ำเขาอยู่ย่านเขาให้
มณีศิลป์3ใส่เบ็ดหมานข่อย
ทนายมันที่โตสอง
ลงไปเลย
เฮ็ดมาเกี่ยวเฮ็ดสบายเลย พวก
โอ้โกงคงนง
หลังกงของนง
วึบวึบค่อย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 ขึ้นมามันเลิกโอ้แน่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  โอ้โห
ปลาเกี่ยวปะ
ไม่แห้งเถอะบาดนี่
หางปลาตัวนี้หน่อยนึง
โหดลาย
หน้าโอ้โหหาง
โหดหาง
โอ้ เสียนแจกอีกตัวนี้
วัดตรงนี้ไม่ไกลถิ่มตุ่มลูกรถบาดนี่
มันมานำกัน
สามเลยตัวสามแล้ว
เสียนแจก3แต้มแล้ว
บ่เป็นหยังดอกท่านเด็ดกูหรอก
มาแล้วบ่มาแล้วบ่
มันก็ม่วนมองนี้เนาะใหญ่เนาะ
มาแล้วครับ
มองหันทิศมองนี้ทิศ
โอ้โหครับ หางแดง
ทางพี่ทางพี่กล้องทางพี่ แน่ เสียนโรยไปแล้ว2แต้ม
3แต้ม
3แล้ววะ
3แล้ว
โอ้
ขึ้นทีเดียว2
บาดโธ
โอ้ท่านเสยวะ
ใครจะไปถึงใครอยู่
ใกล้จุ่ม
แม่นอยู่บ่ยัน
แลนแล้วแลนแล้ว
แม่นอยู่บ่ยันได้เลย โอ้โหไปที่ไหนของมันดึง ดึงอยู่เลย
โอ้เสียนแจ็ค อีก1แต้ม
มันไปพันกันกับมัน เขาเนี่ยมันเห็นแบบ
เรียกว่าอันคิดนอกกรอบ ได้ถือว่ากิน
เพิ่นว่ามันใช้โดนโดนโดนมันบ่ค่อยมัน
เซียนแจ็คอีก1แต้ม
โอ้ โอ้โอ้โอ้
สุดยอด
ลอกลั่นกัน
หลายแขกกันก่อน
ตัวใหญ่ก็มูเด้อ
โอ้ตัวได้บรรทัดก็ได้ตัวใหญ่ก็มูเด้อว่าซั่น
นี่ก็เป็นเวลา5 โมงแลง ออเดิร์ฟ เชฟคุณกำลังจะรังสรรค์ออเดิร์ฟ
อาหารทิ้งตัวครับ
ออเดิร์ฟ
อาหารทิ้งตัว
มีตับ
30 กีบล้างสะอาด
<laughs>
กินแซ่บ
ทางนี้ก็จะมีบาน ก็จะมีลาบเกี๊ยวอ่ะ
ขาดบ่ได้ลาบเขียว
ปลาได้หลายก็เลยต้องมีแม่บ้านมานำ <laughs> โอ้เด็กเอ็น
เด็กเอ็นเด็กเอ็นค่ะ
เด็กเอ็น เป็นไฟ กำลังวุ่นวายกับไฟ เด็กคน แพมณีศิลป์
มาเบิ่งมาเบิ่งปลามาเบิ่งปลามาเบิ่งปลา
นี่ส้มผลงาน
ประมาณชั่วโมงหนึง
1 ชั่วโมงผ่านไป
เบิ่งครับ
เออ อันนี้ลูกมันจังหน่อยแม่มันก็มา
อย่าปาก อย่าปาก
บรรยากาศ
นี่ย่อแล้วมันจะบรรยากาศแบบนี้
เบ็ดกับประมาณ จักหลัง 20
นั่นเด้มันก็เป็นกอเป็นกอหรือว่าเป็นโน่นบ่ฮะ
เอาเจ้าใส่หนามาบ่
แต่แต่จังหวะต่ำก็บ่แห้งแล้วแจ๊
ขอสามสานะจ๊ะ
ชั่วโมงมาแล้ว
ไปเห็นน่ะ
ปาดขาวมา
โอ้ ของเพิ่นมีแต่แบบเน้นๆนะ
แบบใหญ่ว่ะ
Very good
เปลี่ยนลงได้แล้วก็ไป
สุดยอด
น่าเกลียดครับ
ไว้ไง
ไม่โดนครับ ใส่เก่ง ถึงมาแน่นี่
ฟับ
โล่งครับ
โอ้ยโดนครับโดนครับมึงว่า
เออ
เฮ้
เออ
รุดแล้ว
เออมันหลุดไว้นี่วะ
หลุดไป
เดี๋ยวที่เอาน่ะมาตัก
ไม่ใช่ล่ะ
เอามาตักอันใหญ่
ต้องให้มันยื้อสักวัน
ใส่เบียร์ไปสองขวด
จะได้ลำ
โอ้ นี่ไก่มาจากบรรลือเลยครับเกิดเพิ่นเลี้ยงไว้มักมาเรียบร้อย
แซ่บบ่
โอ
ตำหงกับของอ้ายเราเสียบแซ่บ
้ โอ้โห
ผลงาน
อันนี้ปลาผลงานครับ
เร็วๆอยู่บ่ ถามมันว่า
แต่เจ็บ
อู้ยมึงอู้ยมึงมันว่า
ผลงานวันนี้ครับ
เริ่มใหม่เออเว้าใหม่
ผลงานวันนี้
มันหันบ่ได้กดอัด
ซาซ่าเนี่ยนี่ตอนนั้นตอนช่วงจะไหนเธออู้ยมันว่า หายไปนำกับท่านมันว่า แต่ว่ามือผม
ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่านะครับ เขาแรงเขาแรง
ปลาหมดกิน
บรรยากาศชายเขาอาทวนทวน
เขาธรรมดาครับเขาเรื่องผัว
คือครับก็เอาลูกเอาเมียแล้วล่ะ
ปิ้งปลา
นี่
นี่นะ
กระดิ่งสั้นนี่เลย
บรรยากาศ
ร้อนกระดิ่งเพิ่นขึ้น
ยามมื้อเช้า
เนี่ยตีนข่อยเองหนึ่งสองสาม โอ้ย
โอ้ไม่เลย